จากหน้าไพ่นะ ก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะ แล้วก็มีเป็นลมเมถุนตุลกุมนะ ไม่มีธาตุไฟเลยนะ มีแค่ดินน้ำลมนะ แล้วก็เด่นๆเป็นมังกรอย่างเดียวเลยนะ The Fool นะก็ เออเป็นคน เรียกว่าไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะชอบไปไหนคนเดียวนะ The Fool คือโสดไม่สนิทนะ อาจจะมีคนรักหรือมีแฟนแล้วก็ได้นะ แต่ว่าทำตัวเหมือนโสดนะ ไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ไม่ผูกมัด ไม่ชอบผูกมัดรักอิสระนะ มาขยายด้วย Queen of Swords กับ สิบดาบนะ สิบดาบนี่โอ้โห น่าจะจบกันไปแล้วนะ สิบดาบนี่โคม่าเป็นหัวกะโหลกมาเลยนะ สิบดาบคือ อักเลือดแทงพรุนเลย สิบดาบคือพังทลายจบกันไปแล้วนะ ฝากรอยร้าวเอาไว้นะ แล้วก็ โคม่าเลยนะ น่าจะแตกสลายไปเลย แล้วก็เป็น Queen of Swords นะ คุณก็ตั้งดาบไปเลยนะ จริงจังชัดเจนก็ไม่เอาด้วยแล้วนะ จบไปแล้วนะ ก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะก็ The Fool นะ ไปเดินทางท่องเที่ยวหรือไปเริ่มอะไรใหม่ๆแล้วนะ Judgment เป็นไพ่เวรกรรมขึ้นมาแล้วก็ เป็นกรรมที่เคยเจอกันชาติก่อน ก็เลยมาชดใช้กันชาตินี้นะ แล้วก็พอเจอแล้วก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะมาใช้กรรมกันเสร็จนะ โอ้ King of Swords มาอีก อืม เป็นไพ่คู่ขึ้นเลยนะ King of Swords กับ Queen of Swords นะ เป็นไพ่ที่เรียกว่าเป็น อืม คู่เลยนะ ไพ่คู่เลยนะ จะเป็นคู่วิบากกรรม คู่เวรคู่กรรมนะ เป็นคู่ที่มีประเด็นนะ ถ้าสองใบนี้มาเจอกันนะ แล้วก็ Devil นะ มาขยายแปลว่ามี เอ่อ ด้วยเรื่องของมือที่สาม third party มีกิ๊กชู้นอกใจไปนะ ทำให้คุณกับเขาเป็นอย่างนี้เลยนะ คู่มีประเด็นจบไปแล้ว Judgment สิบกะโหลกด้วย สิบดาบด้วยนะ คุณก็จบไปแล้วไปใช้ชีวิตใหม่ ส่วนเขาก็รับใช้เวรกรรมไปนะ แล้วก็ มี Devil ใต้นี้นะ เขายังนึกถึงคุณยังตัดคุณไม่ได้ คุณยังอยู่ในหัวสมองเขานะ Devil เรียกว่าเป็นอะไรที่แนวทรมานทรกรรมนะ นอกจากจะหมายถึงมีกิ๊กชู้นอกใจธุรกิจสีเทาหรือทำอะไรไม่ดีแล้วเนี่ย มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ ยังยึด ให้เขายังรู้สึกถึงคุณหรือผูกพันยังยัง ทรมานอยู่นะคะ ส่วนอันนี้นะก็สองเอ่อ สี่ถ้วยนะคะ สี่ถ้วยขยายด้วยเจ็ดเหรียญกับ Page of Cups นะ ถึงมันจะจบไปแล้วนะ แต่เขายังมีความรู้สึก ดีกับคุณอยู่นะ ยังรู้สึกอยากจะขอโทษอยู่นะ Page of Cups นะ เจ็ดเหรียญยังคิดที่อยากจะมาเกี่ยวข้องหรือไปต่อนะ ถ้ามีโอกาสนะ แต่ว่าเขาทำคุณยับเยินเลยนะสิบดาบเลยนะแล้ว King กับ Queen ขึ้นกันนะ เป็นคู่ที่มีประเด็นนะ ตัดกันยากนะ คือ คือเชือดเฉือนกันนะทำความทุกข์ให้แก่กันทั้งสิบดาบ Judgment แจ่มๆทั้งนั้นเลย โอ้โหแรงทั้งคู่เลยนะ สี่ถ้วยนะมีความเบื่อเซ็งอยู่นะตอนนี้เขาอาจจะ โสดแล้วก็ได้นะก็เลยมานึกถึงเวรกรรมที่เคยทำกับคุณไว้นะเจ็ดเหรียญอยากที่ที่จะพัฒนาไปต่ออยากจะมาขอโอกาสอยากจะเข้ามา อีกแล้วนะคะ Page of Cup นะ Page of Cup เป็นไพ่ขอโทษหรือว่าจีบหรือว่าง้อนะ อืม ก็เรียกว่าตอนนี้ช่วงเบื่อเซ็งอยู่นะเหงาเหงาหวงเหวงก็ได้นะสี่ ถ้วยนะก็เรียกว่ามี มีใครมายื่นถ้วยให้ก็ไม่ได้สนใจนะกลับไปนึกถึงคนเก่าที่เขาไปทำไม่ดีไว้แล้วก็ไปรับใช้เวรกรรมนะ ก็ยังตัดไม่ได้นะมี Devil ขึ้นมายากอ่ะเป็นคู่ที่มีประเด็นอย่างที่เคยบอกนะถ้า King of Cup กับ Queen of Cup ขึ้นมานี่ เป็นคู่ที่มีประเด็นตัดกันยากนะคะเหมือนคู่กรรมอ่ะคือถึงอยู่ด้วยกันทุกข์แต่ก็ไม่สามารถลืมกันได้ยังรู้สึกถึงกันอยู่นะก็ไพ่ Judgment ก็ขึ้นมาบ่งออกอยู่แล้วนะว่า เป็นกรรมนะเป็นกรรมที่มาเจอกันแล้วก็กรรมที่มันทรมานด้วยที่ว่ามัน ยังรู้สึกนึกถึงกันอยู่นะเขายังคิดที่จะไปต่อกับคุณนะเจ็ดเหรียญก็รอแล้วกันนะคะเป็นปีถ้า เออถ้าเป็นกรรมจริงๆก็คงหนีไม่พ้นอีกนะคะแต่ว่าก็คือเขาคิดที่อยากจะมาขอโทษแล้วมา เอ่อ เริ่มใหม่ดูใหม่นะเจ็ดเหรียญคือยังอยากจะเกี่ยวข้องนะพัฒนาไปเรื่อยๆมันไม่เชิงเริ่มต้นใหม่แต่ว่าจะต้องเกี่ยวข้องกันนะเจ็ดเหรียญ นะเหมือนกับว่ายังถ้อยทีถ้อยอาศัยยัง ต้องช่วยเหลือกันยังเกี่ยวข้องกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะการงานการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ขอให้ได้มี เอ่อ ได้ติดต่อหรือมีความสัมพันธ์หรือว่าได้พูดคุยในชีวิตนะกับคุณก็คือเจ็ดเหรียญนะยังคิดที่จะ ไปต่อนะไม่อยากจะแบบขาดกันไปเลยนะเป็นประมาณนั้นนะคะ ค่ะ